สวัสดีค่ะ อัปเดตสต็อกรถประจำเดือนมีนาคมนะคะ ประจำเดือน 3 กับน้องน้ำกันนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะบอกเลยว่าโปรเด็ดมากๆนะคะ เดือน 3 ของเราก็มีโชคมาให้คุณลูกค้าถึง 3 ชั้น 3 ต่อกันเลยทีเดียวนะคะ ก่อนจะฟังโชค 3 ชั้นของเรานะคะ เรามาชมรถกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าเดือนนี้นะคะ เรามีรถรุ่นไหนให้คุณลูกค้าได้จับจองกันบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่รถเก๋งเล็กอีโคคาร์นะคะ เครื่อง1,200ประหยัดน้ำมันประหยัดพื้นที่จอดรถ และประหยัดเงินผ่อนด้วยนะคะสำหรับรถเก๋งเล็กอีโคคาร์ของเรานะคะ ก็มีตั้งแต่นิสสันอเมร่านะคะมิซูบิชิมิราจแอททานะคะ หรือโตโยต้ายาริสนะคะ เราก็มีมาให้คุณลูกค้าได้จับจองได้เลือกสรรนะคะสำหรับ 2-3 คันนะคะ ที่อยู่ข้างๆน้องน้ำนะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นนิสสันอเมร่านะคะ น้องจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นปี 2019 นะคะ เป็นรุ่น 1.2e Sportech นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ แล้วก็ค่างวดนะคะ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเพียง 339,000 บาทนะคะ หรือใครชอบสไตล์หล่อๆ เข้มๆนะคะ ก็ถัดมาทางด้านนี้เลยนะคะนิสสันอเมร่าเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเป็นสีดำนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นรถ ปี 2018 นั่นเองนะคะ เป็นรุ่น 1.2e Sportech เช่นเดียวกันนะคะ ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ หรือใครที่อยากได้เล็กกระทัดรัดลงมาอีกสักนิดนึงนะคะ ก็ฝั่งนี้เลยนะคะ Mitsubishi นะคะ a t r a ของเรานั่นเองนะคะสำหรับ a t r a นะคะ ก็เป็นรถเก๋งเล็กเครื่อง 1,200 เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะ ราคาอยู่ที่ 319,000 นะคะ หรือถ้าใครอยากได้ในส่วนของรถเก๋งอีโคคาร์เครื่อง 1,200 แบบ 5 ประตูเปิดท้ายพับเบาะได้นะคะ เราก็ยังมี Toyota Yaris นะคะ ให้คุณลูกค้าได้เลือกสรรได้จับจองอีกด้วยค่ะ ในส่วนของรถอีโคคาร์นะคะ อ่ะมาสายกระบะสายลุยกันบ้างนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ รถกระบะนะคะ ตอนครึ่งนะคะ เปิดแคปได้นะคะ เรามีทั้ง Toyota Hilux Revo นะคะ แล้วก็ Isuzu D-Max นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถปีใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo ของเรานะคะ เป็นปี 2019 เลยทีเดียวนะคะ เป็นตัว Z Edition ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ราคานะคะ เรียกว่าราคาจับต้องได้นะคะ มาพร้อมกับสีดำนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2019 นั่นเองนะคะ ราคาที่ 469,000 บาทนะคะ เปิดแคปได้บรรทุกได้โดยสารได้นะคะ ที่สำคัญจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครนะคะอยากได้ในส่วนของ Isuzu นะคะ Space Cab นะคะน้องน้ำก็มีให้นะคะ คันนี้ก็ปีใหม่เช่นเดียวกันนะคะ เป็นรถปี 2021 เลยทีเดียวนะคะ Isuzu ได้มาในส่วนของสีขาวนะคะ ตัวใหม่เลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 509,000 บาทนะคะ รถปีใหม่นะคะ ไม่น้อยด้วยคุณภาพเกรด A ด้วยนะคะ ที่สำคัญได้ดอกเบี้ยโคตรถูกไปเลยค่ะ ค่ะมาที่กระบะสายประหยัดกันบ้างนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะนะคะ ตอนครึ่งบรรทุกได้โดยสารได้นะคะ แต่เน้นค่างวดนะคะ ค่อนข้างประหยัดหน่อยนะคะ 6,000 ถึง 7,000 นะคะน้องน้ำแนะนำเลยนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ 2017 นั่นเองนะคะ รุ่น 2.4J นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ สามารถบรรทุกได้โดยสารได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ค่างวดถูกมาก 6,000 กว่าบาทถึง 7,000 เท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ ไปจนถึง 429,000 บาทนะคะ ที่สำคัญนะคะบอกได้เลยว่ารถทุกคันของเรานะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ และรถกระบะของเรามีให้คุณลูกค้าเลือกสรรหลายคันมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้รถใช้งานนะคะ รีบทักทายเข้ามาได้เลยนะคะ และเหมือนที่บอกนะคะ เดือนนี้เป็นเดือน 3 นะคะ เดือนมีนาคมนะคะ เราจัดโปรเด็ดมาให้คุณลูกค้านะคะ เดือน 3 เราก็มีโปรมาให้ถึง 3 ชั้นกันเลยทีเดียวนะคะ ชั้นที่1นะคะ ลูกค้าจะจองเข้ามาเพียง 300 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญชั้นที่2นะคะ ออกรถเพียง 3,000 บาทนะคะ ยังไม่หมดชั้นที่3นะคะ ยังมีโปรช่วยค่างวดถึง 3 งวดเลยทีเดียวนะคะ มูลค่าสูงสุด 6,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้ารีบมาจัดมาจองกับเราได้เลยนะคะ โทรมาเป็นเจ้าข้าวเจ้าของได้เลยที่เบอร์ 0950304555 และอย่าลืมแคปหน้าจอมารับส่วนลดเพิ่มด้วยนะคะ